สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่จับจ้องมองจีน รายการที่จะจับตาดูความเคลื่อนไหวของจีนในทุกมิตินะครับ วันนี้ไปดูเรื่องของอาหารการกินสไตล์จีน ที่กำลังแพร่หลายในเมืองไทย ไปไหนๆก็ดูเหมือนอยู่ไม่ไกลหมาล่าซะแล้วนะครับ หลายคนอยากลอง หลายคนอยากล่าหาร้านหมาล่าที่แซ่บสะใจ แต่เดิมฟังแต่ชื่อก็แปลกแล้วว่าหมาล่านั้นแปลว่าอะไรกันแน่ และทำไมรสชาติถึงโดดเด่นเป็นเอกลักษณ์ และยังทำได้หลากหลายเมนูด้วย วันนี้ต้องให้คุณพลอยปริยวรรณพาไปชิมครับ
หากแพนด้าคือทูตสันถวไมตรีผูกมิตรระหว่างจีนกับนานาประเทศ คุณผู้ชมว่าไหมคะว่า หมาล่าก็ควรได้ตำแหน่งนี้ไปด้วยเหมือนกัน เพราะช่วงหลายปีที่ผ่านมามีร้านหมาล่าแนวต่างๆ ทั้งปิ้งย่าง ชาบู ผุดขึ้นเป็นดอกเห็ดในหลายๆประเทศทั่วโลก ไม่ต่างจากบ้านเรา วันนี้พาทุกคนมาทำความรู้จักกับหมาล่าให้มากขึ้นกันดีกว่าค่ะ และตอนนี้พลอยก็อยู่กับผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดรอภิรดีเจริญเสนีนะคะ อาจารย์ประจำสาขาวิชาภาษาจีน คณะอักษรศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีค่ะ
ว่าด้วยเรื่องของหมาล่าถามก่อนเลยค่ะสรุปที่เราเรียกเรียกกันหมาล่าหรือว่าหมาล่าอะไรถูกต้องคะอาจารย์
ค่ะ หมาล่าค่ะจริงๆคือต้องเป็นหมาเสียงสองในภาษาจีนซึ่ง
หมา อืม
ก็ใกล้เคียงกับเสียงจัตวาในภาษาไทย
ก็เหมือนกับคำว่าหมาที่แปลว่าสุนัขในบ้าน่เรา
ใช หอมออาหมาสามารถสะกดแบบนั้นได้เลยค่ะ
ก็จะคือเหมือนแทบจะใช้เป็นเสียงเดียวกันเลย
ใช
จ่ริงๆก็คือหมาคือเสียงที่ถูกต้องด้วยซ้ำ
ใช่ค่ะ
และที่หลายๆร้านเขาใช้กันว่าหมาล่าล่ะคะอาจารย์
คิดว่าเขาน่าจะเลี่ยงไม่อยากให้ไปตรงกับความหมายคำว่าสุนัขในภาษาไทย ซึ่งจริงแล้วส่วนตัวคิดว่าน่าจะสะกดด้วยการใช้มอม้าสระอาแล้วก็ใช้ไม้จัตวาแบบนี้ก็จะเป็นการเลี่ยงไม่ให้ตรงกับความหมายว่าสุนัขในภาษาไทยแล้วก็ยังทำให้เห็นว่าเป็นคำที่ยืมมาจากภาษาต่างประเทศด้วย
อืม อืมก็จะได้ไม่เข้าใจผิดเพราะว่าทั้งหมาทั้งล่ามันมีความหมายในภาษาไทยทั้งคู่เลย
ค่ะ ใช่ ใช่ใช่ค่ะ
ทีนี้เจาะลึกที่หมาล่าเลยค่ะ
ค่ะ
จริงๆแล้วมันคืออะไรกันแน่เป็นส่วนผสมของอะไรมาอยู่ในอาหารได้ยังไงคะ
จริงๆแล้วหมาล่าเนี่ยเป็นรสชาตินะคะรสชาติหมาคือรสชาติชานะคะส่วนล่าคือเผ็ดเนาะเพราะฉะนั้นเอามาผสมกันก็เลยเป็นหมาล่าซึ่งจริงๆแล้วหมายถึงรสชาติสิ่งที่ทำให้เกิดรสชาตินี้ค่ะจริงๆแล้วคือควาเจียว
อื
เป็นเม็ดคล้ายๆกับพริกไทยดำเม็ดพริกไทยใช่เป็นเครื่องเทศอย่างหนึ่งนะคะที่ใช้ในการปรุงอาหารของจีนนะคะซึ่งจริงแล้วส่วนมากก็มักจะใช้ในอาหารทางมณฑลเสฉวนเฉิงตูฉงชิ่งแถวๆนั้นนะคะ
ม เหมือนเป็นเครื่องเทศอย่างนี้ป่ะคะ แต่ว่าเห็นว่าก็เป็นที่แพร่หลายไปยังพื้นที่อื่นๆของจีนด้วย
ใช่ใช่เวลาเออเมื่อสิบกว่าปีก่อนตอนที่อยู่ปักกิ่งเนี่ยอาหารนี้ก็เป็นที่นิยมในปักกิ่งเช่นเดียวกันค่ะไม่ใช่แค่ในประเทศไทยค่ะซึ่งถือว่าเป็นอาหารต่างถิ่นเหมือนกับบ้านเราที่นิยมอาหารเหนืออาหารใต้ลักษณะเดียวกันเลยค่ะ
อืม อย่างที่อาจารย์บอกอาจารย์อยู่ปักกิ่งซึ่งจริงๆแล้วปัก่กิ่งไม่ใช่ถิ่นของหม่าล่าเลยแต่ก็เป็นที่นิยม
ใช ใช่แต่พอนำเข้าไปปุ๊บก็เป็นที่นิยมเหมือนกันใช่ค่ะ
คือเป็นเหมือนแบบว่าเป็นอาหารที่ไปตั้งที่ไหนคนจะต่อแถวกันยาว
ใช่เขามีลักษณะเด่นของเขามีเอกลักษณ์ของเขาทำให้คนสนเออชอบกินกัน
ถึงตรงนี้ชวนทุกคนมาโฟกัสกับที่มาของเจ้ารสชาติเผ็ดๆชาๆกันก่อน ตามที่อาจารย์อภิรดีเล่าค่ะว่า เป็นรสที่มาจากเครื่องเทศที่เรียกว่าฮวาเจียว ที่มีสารที่ออกฤทธิ์กระตุ้นให้ปุ่มรับรสบนลิ้นของเรารู้สึกชาๆหลังทานเข้าไป และความร้อนที่ใช้ในการทำอาหารก็มีส่วนทำให้มีรสเผ็ดและชาเพิ่มขึ้นไปอีกค่ะ จากหลักฐานว่ากันว่าพบฮวาเจียวตั้งแต่ราว สี่ร้อย ปีมาแล้ว ในสมัยราชวงศ์หมิง มีต้นกำเนิดที่มณฑลเสฉวน สันนิษฐานกันว่าเริ่มจากพ่อค้าแม่ค้าแถบท่าเรือในฉงชิ่ง ที่มักใช้ฮวาเจียวเพื่อถนอมอาหารและกลบกลิ่นคาวของเนื้อ ต่อมาในช่วงราชวงศ์ชิง ผู้คนใช้ฮวาเจียวทำอาหารกันมากขึ้น จนกระจายไปในวงกว้างถึงปัจจุบันจริงๆแล้วฮวาเจียวที่ใช้ทำอาหารจะมีสองสีด้วยกันนะคะ คือสีเขียวและสีแดง สีเขียวมักนำมาใช้ปรุงอาหารประเภทต้มหรือนึ่งค่ะ ส่วนสีแดงมักใช้ปรุงอาหารประเภทปิ้งย่าง จะใส่ทั้งเม็ดหรือจะบดให้ละเอียดก็ได้ทั้งนั้นค่ะ ฮวาเจียวยังมีกลิ่นหอมเฉพาะตัวที่ทำให้อาหารจานนั้นมีรสชาติที่มีเสน่ห์มากขึ้น เจ้าความรู้สึกฟินหลังทานนี่แหละค่ะ ที่ถูกใจใครต่อใครจนทำให้หม่าล่าได้รับความนิยมมากขนาดนี้ และคุณผู้ชมเคยสงสัยไหมคะว่ารสหม่าล่าที่เราทานทานกันเหมือนหรือต่างกับในจีนไหม หรือยังคงความดั้งเดิมเป๊ะๆ คงต้องถามคนที่เคยไปใช้ชีวิตที่จีนอย่างอาจารย์แล้วล่ะค่ะ
เมื่อสิบกว่าปีก่อนตามหาพอเรากลับมาจากจีนใช่ไหมเราก็จะมีความโหยหาอาหารจีนใช่ไหมคะโดยเฉพาะอาหารที่เป็นรสชาติหม่าล่าเนี่ย
ค่ะ
ก็จะไปตามหาพวกร้านหม้อไฟจีนในกรุงเทพเนี่ย
แบบดั้งเดิม <laughs>
ใช่พยายามหาความดั้งเดิมแต่ตอนนั้นก็ยังรู้สึกว่ายังไม่ดั้งเดิมเท่าไหร่
อันนี้ก็คือสิบปีก่อน
ใช่สิบกว่าปีก่อนนะคะแต่พอเมื่อไม่นานมานี้ได้ไปชิมใหม่อีกรอบหนึ่งตามร้านชาบูที่เปิดใหม่นะคะ
ค่ะ หลายแบรนด์มากเลยนะตอนนี้
ใช่โดยเฉพาะร้านที่มาจากฉงชิ่งต้นตำรับเลยอันนั้นนะคะคือของแท้
อ่า ค่ะ
ใช่
อืมก็รู้สึกว่ามันใช่เลยเหมือนที่ทานที่เมืองจีนเลย
ใช่ใช่ใช่ ใช่ค่ะ
ทีนี้หม่าล่า
ความเข้มข้นคือได้เลยใช่ค่ะ
ค่ะความเข้มข้นคือมันต้องเผ็ดร้อนมันต้องมีความชา
ใช่ ค่ะ
อยากจะรู้ค่ะอาจารย์ว่าหม่าล่านอกจากความอร่อยแล้วมันยังมีสรรพคุณด้านอื่นๆอีกไหม
อืมตัวเมล็ดฮวาเจียวเนี่ยนะคะด้วยความที่เขาให้รสชาติชาเผ็ดร้อนนะคะ
ค่ะ
เขาก็จะมีสรรพคุณในการทำให้เลือดลมไหลเวียนดีนะคะ ช่วยขับลมในลำไส้นะคะ หรือว่าอาจจะช่วยเรื่องเอ่ออาจจะมีสารต้านอนุมูลอิสระนะคะ ช่วยสร้างระบบภูมิคุ้มกันให้แข็งแรงขึ้นค่ะ
โอ้โห นอกจากความอร่อย ความจัดจ้านแล้ว ประโยชน์ของหม่าล่าก็มีไม่น้อยเลยนะคะ พูดถึงตรงนี้เริ่มอยากทานกันหรือยังเอ่ย แน่นอนว่าจะเจาะลึกเรื่องหม่าล่าแบบจริง ๆ จังๆ คงต้องไปสัมผัสหรือชิมด้วยตัวเอง พาทุกคนวับมาคุยกับผู้ที่คร่ำวอดในแวดวงอาหารจีนกันเลยค่ะ พลอยได้รับเกียรติจากหัวหน้าเชฟ ร้าน Riverside Grill Fish and หม่าล่า คุณธันวากิจกล้า หรือเชฟคม เจ้าของฝีมือเมนูที่ทำจากหม่าล่า ที่อร่อยไม่ซ้ำใครแน่นอนค่ะ
หลักๆแล้วเนี่ย รสชาติดั้งเดิมของอาหารทั่วไปหรือว่าที่ลิ้นเรารับรสได้เนี่ยก็จะมีหลักๆก็คือเปรี้ยวหวานมันเค็มขม
อ่า อืมห้ารส
หลักๆประมาณ สี่ห้ารสเท่านั้น
ค่ะ
ส่วนเรื่องความหม่าล่าเนี่ยความเผ็ดความชาเนี่ยผมมองว่าเป็นเรื่องของความรู้สึกมากกว่า
ไม่ใช่รสชาติ หม่าล่าเป็นความรู้สึกที่เรากินแล้วเรารู้สึกยังไง
จะเป็นความรู้สึก ใช่ครับรู้สึกเผ็ดรู้สึกชา
อ่า เมนูหม่าล่าที่เรารู้จักกันนะคะ หลักๆเลยเนี่ยมีหลายเมนูมากๆ แต่จริงๆแล้วมันยังมีอีกหลายเมนูมากๆเลยนะ ในเมืองจีนที่มีส่วนประกอบเป็นหม่าล่า อย่างเช่นเมนูที่อยู่ข้างหน้าเรานี้ใช่ไหมคะเชฟคม
ใช่ครับเมนูอยู่ข้างล่างครับ
อันนี้อยากจะบอกว่าตอนนี้คือกลิ่นแบบ <laughs> มันหอมเครื่องเทศมากๆอย่างเมนูที่อยู่หน้าพลอยตรงนี้คืออะไรคะ
ครับ ครับ อ่าทางร้านจะเรียกว่าปลาย่างกระทะร้อน
ปลาย่างกระทะร้อน
ครับผมซอสครับ
อย่างอันนี้คือปลาอะไรคะ
อันนี้คือปลาซิงเจียนครับ
ปลาซินเจียงเป็นสายพันธุ์จีนแท้ๆแต่ว่ามาเลี้ยงในไทย
ครับผม ใช่ครับถูกต้องครับสามารถเลือกซอสได้แต่ว่าซอส signature ของเราที่จะแนะนำคือซอสหม่าล่า
ซอสหม่าล่าที่ว่านี้มีเอกลักษณ์ยังไงบ้างคะสำหรับเมนูนี้
อ่าเอกลักษณ์ของเราเนี่ยจะมีกลิ่นที่โดดเด่นโดยเฉพาะแล้วก็มีรสชาติที่กลมกล่อมจะเป็นอ่าซอสที่สามารถซดได้จะไม่เหมือนกับว่าอ่าร้านจิ้มจุ่มชาบูทั่วไปที่ส่วนใหญ่จะเราจะเอาเนื้อหรือเครื่องในไปจุ่มเพื่อที่จะเอาดับคาวของ
ค่ะ อ่า
เนื้อสัตว์หรือว่าเครื่องในชิ้นนั้นๆและแต่ว่าน้ำซุปเนี่ยจะไม่สามารถทานได้เพราะว่าอ่ามีความมันสูงแล้วก็อาจจะเผ็ด
ค่ะ
โดดจนเกินไป
อืม จริงๆ คนไทยหลายๆ คนที่ไปกินชาบูบางคนก็จะบอกว่า อุ๊ย น้ำซุปมันมัน น้ำซุปที่ให้จิ้มจุ่มเข้าไปเนี่ย แต่จริงๆ แล้วอ่ะเป็นน้ำซุปที่ไม่นิยมทานกันเลย
ใช่ไม่นิยมทานครับ
ไม่ทานกันเลย แต่ว่าถ้าเกิดเป็นเมนูข้างหน้าพอแบบนี้ก็คือเหมือนดีไซน์มาเพื่อที่จะสามารถทานซุปได้ด้วย
ถูกต้องครับ ใช่ครับสามารถทานคู่กับข้าวหรือคู่กับปั่นโถที่วางอยู่ข้างหน้านี้ได้
ทานคู่กันได้เลย
ใช่ครับ
นอกจากปลาย่างกระทะร้อนสุดจัดจ้านที่พลอยชิมไปแล้ว ยังมีเมนูผัดๆอีกหนึ่งเมนูที่มีส่วนประกอบของหม่าล่าเหมือนกัน ซึ่งเมนูนี้ต้องบอกเลยนะคะว่า คนจีนนิยมทานกันมาก นั่นก็คือไก่ผัดพริกแห้งนั่นเองค่ะ
อันนี้คืออะไรคะเชฟคม
ตัวนี้เป็นไก่ทอดพริกแห้ง
ไก่ทอดพริกแห้ง
ครับหรือว่าไก่พริกแห้งหรืออีกอย่างคือไก่กุงเปาที่เรารู้จักกันจะมีพริกแห้งส่วนประกอบหลักกับ เม็ดฮาวาเจียวมีความชาเหมือนกัน
คืออันนี้จะเป็นเมนูแห้งๆบ้างแล้วนะคะ บางคนอาจจะยังไม่เคยทานแต่ว่าเป็น
เป็นอาหารทานเล่น
เป็นอาหารทานเล่นที่คนจีนชอบทานมากๆ
อ่า ใช่ครับคนจีนจะชอบทานเป็นกับแกล้มพร้อมกับเครื่องดื่มแอลกอฮอล์
อ่าเพราะฉะนั้นเราก็ต้องชิมเลยค่ะ เมนูแห้งๆแต่ก็รสจัดเหมือนกันนะ อืม ความเครื่องเทศความอะไรนะหัวเจียวมันเข้าไปในเนื้อไก่แล้วมันแบบกลมกล่อมพอดีเลย
ใช่ครับ ใช่ครับ
นี่นะคะก็เป็นอีกหนึ่งเมนูเด็ดที่มีส่วนผสมของหม่าล่าอยู่ในนี้ด้วยสำหรับใครที่อาจจะเบื่อซดซุปแล้วก็มาลองทานเป็นแบบแห้งๆเหมือน
ถูกต้องครับ
snack snack แบบนี้
หรือว่าใช่เป็น snack เป็นของกินเล่น
เป็นยังไงกันบ้างอะคุณผู้ชม เมนูหมาล่านี่หลากหลายและน่าทานจริงๆนะคะ เมนูไหนใครยังไม่เคยลองต้องไปชิมกันแล้วล่ะค่ะ แต่ใครที่ชอบหมาล่าจนทานบ่อย หรือว่าเยอะจนเกินไป อาจจะต้องระวังกันด้วยนะคะ เพราะว่านอกจากประโยชน์ที่มีนักโภชนาการยังเตือนด้วยว่ารสจัดจ้านของหมาล่าอาจจะทำให้เกิดอาการท้องอืด ปวดท้องหรือท้องเสียได้ ดังนั้นแซ่บกันแต่พอดีนะคะ
บางคนเห็นแล้วหิว บางคนเห็นแล้วกลัวแสบท้องแสบไส้ ใครยังไม่เคยกินต้องลองกินนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวจะคุยกับชาวบ้านไม่รู้เรื่อง สำคัญก็คือไม่ว่าอาหารจะอร่อยแค่ไหน ควรกินแค่พอประมาณนะครับ ไม่เช่นนั้นจะกลายเป็นทรมานไป จากเรื่องกินไปเรื่องเที่ยวกันต่อ ตอนนี้ดูเหมือนจีนจะให้ความสนใจกับการแนะนำแหล่งท่องเที่ยวใหม่ๆ อย่างเช่นเขตปกครองตนเองซินเจียงอุยกูร์เป็นพิเศษนะครับ บอกได้เลยว่าเขตนี้มีความพิเศษจริงๆต้องตามดูในจับจ้องมองจีนอีกสักครู่ครับ